กลายเป็นคุณตาเห่อหลาน ชีวิตนอกจอคุณวิทวัสพิธีกรชื่อดัง ชีวิตนอกจอคุณวิทวัสสุนทรวิเนตหลงหลานหนักมาก เกิดอาการหลงหลานหนักมาก เราจะพาไปส่องความน่ารักของคนดังรุ่นใหญ่ที่ตั้งแต่มีหลานตัวน้อยๆเข้ามาเพิ่มในครอบครัว แต่ละคนดูท่าทางจะติดหลานสุดๆทายาทคนบันเทิงทยอยออกมาให้เราชื่นชมกันอยู่ตลอด แต่ที่แฮปปี้ยิ่งกว่าพ่อแม่ ก็คือซุปตารุ่นใหญ่ทั้งหลาย ที่ตอนนี้กลายเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกันหมดแล้ว แถมแต่ละท่านมีความเห่อหลานกันหนักมาก ความสุขของคนวัย60 กว่าๆคงหนีไม่พ้นการได้อยู่ท่ามกลางลูกหลานในครอบครัวที่แสนอบอุ่น อย่างพิธีกรรุ่นเก๋า วิทวัสสุนทรวิเนตตอนนี้ก็มีความแฮปปี้มาก หลังจากที่ลูกสาว ป้อนลีลาได้คลอดลูกชายน้องคาริน มาให้คุณตาได้ชื่นใจ หลังจากปอยณัฐชา ลูกสาวคนโต มีหลานสาวให้อุ้มแล้วคนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้น้องคาริน เด็กชายชาครินหานสิริสวัสดิ์อายุได้4 ขวบเศษแล้วจำมัมแก้มยุยหน้าฟัดสุดๆ ดูทรงแล้ว คุณตาวีทีเห่อหลานชายไม่เบาเลยนะเนี่ย มีหลาน2 คนแล้วนะจ๊ะสำหรับพิธีกรดัง วิทวัสสุนทรวิเนตโดยลูกสาวคนโตปอยณัฐชา ได้มีหลานสาวให้ ชื่อน้องเปีย จากนั้นเมื่อปีที่แล้วลูกสาวคนเล็ก ป้อนลีลา ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายน้องคาริน มาเป็นหลานชายให้เสี่ยวีทีได้อุ้มอีกคน ครบแล้วทั้งหลานชายหลานสาวขนาดนี้จะไม่น่าอิจฉาได้ยังไง